สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิจารณ์เรื่อง การสานต่อโครงการ ไอ พี วี หก จากบทความกระทรวงดีอีสานต่อโครงการ ไอ พี วี หก รองรับการใช้งานด้านเทคโนโลยีดิจิตอลที่สูงขึ้นของกลุ่ม Ability ครับ ผมคิดว่าเป็นการดีมากที่จะสานต่อโครงการ ไอ พี วี หก เพราะปัจจุบันอัตราการใช้งานเทคโนโลยีสูงขึ้นอย่างมาก ตามยุคสมัยที่โลกพัฒนาไปอย่างกว้างขวาง และรวดเร็วทำให้ทุกๆคนมีอุปกรณ์ที่เป็นของตัวเองมากกว่าหนึ่งเครื่อง ซึ่งทุกๆเครื่องก็จะมีเลขหมาย ไอ พี เป็นของตัวเอง เพื่อเป็นเหมือนชื่อของอุปกรณ์นั้นๆ และในทุกพื้นที่ก็ได้รับความเจริญเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ต่อไปสังคมในโลกทุกพื้นที่จะถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน อินเทอร์เน็ตจึงมีความจำเป็นที่จะต้องขยายฐานของเลข ไอ พี ให้รองรับกับผู้ใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น และยังช่วยให้สามารถตรวจสอบการใช้งานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วย จากเดิมในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ยังเป็นแบบ ไอ พี วี สี่ นั่นก็คือหมายเลข ไอ พี ประจำเครื่อง ซึ่งจะเป็นหมายเลขทั้งหมด สามสิบสอง บิต เมื่อคำนวณแล้วก็จะได้หมายเลขมากกว่า สี่พัน ล้านหมายเลข เห็นได้ว่าเป็นจำนวนที่มากอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนของผู้ใช้ จึงทำให้มีการคิดค้น โปรโตคอล ไอ พี วี หก ขึ้นมา เพื่อตอบสนอง ต่อจำนวนของผู้ที่ใช้ที่มีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลน ไอ พี โดยตัว ไอ พี วี หก นั้นจะมีจำนวน ไอ พี ได้มากกว่าล้านล้านล้านเลขหมาย ซึ่งจะไม่มีทางใช้หมดอย่างแน่นอน การพัฒนา ไอ พี วี หก นั้นไม่ได้เพียงแค่เพิ่มจำนวนของหมายเลข ไอ พี แต่ยังเพิ่มในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น เพื่อมารองรับกับจำนวน ไอ พี ที่มากขึ้นด้วย เพราะว่า ไอ พี วี หก ก็เป็นโปรโตคอลแบบใหม่ อาจจะทำให้มีผู้ไม่หวังดีหาทางเข้ามาแก้ไข หรือควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ของเราได้ทันที นั้นอาจจะทำให้เป็นปัญหาใหม่ในอนาคต แต่ผมคิดว่าในอนาคตคงมีมาตรการเพิ่มเติม หรือกฎหมายที่จะเพิ่มมาเพื่อควบคุมดูแลเฉพาะ ไอ พี วี หก เลยก็ได้ ในอนาคตผมคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างภายในบ้านของเรานั้นจะมี ไอ พี เป็นของตัวเอง และมีการเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลา เพื่อความสะดวกสบายในการดำเนินกิจวัตรประจำวันของทุกคน ปัจจุบันเราอาจจะเห็นได้ว่า เราสามารถเปิดปิดไฟจากนอกบ้าน เปิดปิดประตูรั้วในบ้านเรา ในอนาคตคงจะมีตู้เย็นอัจฉริยะที่สามารถพูดคุยตอบโต้กับเราได้ สามารถเช็คของที่อยู่ในตู้เย็นได้ หรือสามารถเช็คได้ว่ามีใครมาเปิดตู้เย็นบ้าง เพราะว่า เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ การเตรียมการเตรียมความพร้อมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังขาดผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ไอ พี วี หก ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้งานหรือด้านการรักษาความปลอดภัย ดังนั้นจึงควรมีการจัดอบรมหรือเตรียมตัวที่ไม่ใช่แค่ด้านเทคโนโลยีอย่างเดียว ยังต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านทรัพยากรบุคคลด้วย และยังรวมไปถึงโครงการที่จะสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติ และพัฒนาให้เป็นประเทศที่มีความเจริญให้ทัดเทียมกับประเทศอื่น การสานต่อพัฒนาโครงการ ไอ พี วี หก ของกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงเป็นการเตรียมตัวที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพื่อให้พร้อมรับมือกับโปรโตคอล ไอ พี วี หก หรือรับมือกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ต่อไปก็จะเป็นการวิจารณ์เรื่อง นโยบายการรักษาความมั่นคงปลอดภัย จากบทความนโยบายการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ของเว็บไซต์สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของกลุ่ม Ability ครับ ผมคิดว่านี่เป็นนโยบายหรือมาตรการขั้นพื้นฐานของทุกองค์กร จะต้องมีและจัดทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อบ่งบอกถึงความเป็นมาตรฐาน และยังบอกถึงความน่าเชื่อถือขององค์กร ซึ่งความปลอดภัยนั้นควรจะถูกคำนึงถึงเป็นสิ่งแรก ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน เพราะในปัจจุบัน โลกก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และในสังคมของเราก็ประกอบไปด้วยคนดีและคนไม่ดี ทำให้ต้องมีนโยบายความปลอดภัยที่จะนำไปปฏิบัติตามกับองค์กร ดังตัวอย่างของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่ประกอบไปด้วยระบบหรือโปรแกรมรักษาความปลอดภัยต่างๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจและเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรอื่นๆ ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้นั้นส่วนใหญ่เราอาจจะคุ้นหูหรือเคยผ่านตากันมาบ้างแล้ว เช่น Firewall Firewall นั้นก็มีทั้งในรูปแบบที่เป็นซอฟต์แวร์และเป็นฮาร์ดแวร์ แต่ตามนโยบายที่สำนักรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นำมาใช้นั้น เป็น firewall แบบซอฟต์แวร์ ที่จะกำหนดสิทธิ์การอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หรือผู้ที่ได้รับการอนุมัติเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ ยังมีการใช้มาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลขั้นสูงด้วยเทคโนโลยี Secure Socket Layer หรือ เอส เอส แอล ที่เป็นเทคโนโลยีในการเข้ารหัสข้อมูลแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บิต ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่นิยมนำมาใช้กับองค์กรหรือธุรกิจที่ต้องการความปลอดภัยสูง เช่นอย่างธนาคาร หรือองค์กรที่มีความลับมากๆ ซึ่งถ้าเกิดการมีการดักจับข้อมูลขึ้น ผู้ดักจับอาจจะได้ข้อมูลไป แต่ถ้าไม่สามารถถอดรหัสได้ ก็จะไม่สามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้ต่อได้เลย ต่อไปก็เป็นโปรแกรมสแกนไวรัส อันนี้ผมคิดว่าคอมพิวเตอร์ของทุกๆคนหรือคนส่วนใหญ่ก็จะมีกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น น็อต สามสิบสอง หรือที่ติดมากับเครื่อง โปรแกรมนี้ก็จะมีไว้เพื่อดักจับและป้องกันโปรแกรมที่จะมาสร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ แต่สำหรับบางคนที่คิดว่ามีแค่โปรแกรมสแกนไวรัสก็ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ปลอดภัยแล้ว เป็นความคิดที่ผิดมาก เพราะผู้ที่จะประสงค์ร้ายกับข้อมูลหรือคอมพิวเตอร์ของเรานั้น ไม่ได้หยุดนิ่ง พวกเขาก็พัฒนาวิธีและช่องทางในการดักจับข้อมูลของเรา ดังนั้นเราควรที่จะอัปเดตโปรแกรมให้ทันสมัยอยู่เสมอเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ส่วนของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นั้น ก็ได้เพิ่มโปรแกรมสแกนไวรัสให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์อีกด้วย และทางสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ยังหลีกเลี่ยงการเก็บคุกกี้เพื่อเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลชั่วคราวของคอมพิวเตอร์นั้น ผมเห็นว่าเป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล แต่ทางสำนักงานยังมีการพิจารณาข้อมูลที่ให้บริการเป็นหลักว่าอันไหนควรเก็บอันไหนไม่ควร อันสุดท้ายก็จะเป็นการ Auto Log Off ซึ่งจะเป็นมาตรการอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าดีและเหมาะสำหรับทุกองค์กรและทุกคน เพราะบางทีคนเรามีอาการหลงหลงลืมลืมบ้างในการที่จะล็อกเอาท์ เทคโนโลยีนี้จึงเป็นประโยชน์และอำนวยความสะดวกอย่างมาก แต่ว่าความปลอดภัยนั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางเว็บไซต์หรือโปรแกรมอย่างเดียว ยังขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ใช้เองด้วย ถ้าผู้ใช้ใช้อย่างประมาทเลินเล่อ เช่นทำธุรกรรมทางการเงินเสร็จแล้วไม่ได้ log off แล้วในขณะที่ยังไม่ถูก auto log off ดีดออกไปนั้น อาจจะมีผู้ไม่หวังดีมาโจรกรรมข้อมูลหรืออาจจะเป็นการโอนเงินในบัญชีเราไปได้ จะเห็นได้ว่าเรื่องความปลอดภัยนั้นเราก็ต้องระวังตัวเองเป็นสำคัญ ต่อให้เทคโนโลยีล้ำยุคล้ำสมัยแค่ไหน หรือมีความปลอดภัยแบบที่ว่าไม่มีใครสามารถดักจับข้อมูลหรือเอาข้อมูลของเราไปได้ แต่ถ้าตัวเราประมาทก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน